มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แซน ร่วมงานไว้อาลัยวันที่2กล่าวสั้นๆนะคะ จากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดานะคะ ซึ่งจะมีการจัดพิธีไว้อาลัยณคริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพ ถนนกาญจนาภิเษกซอย 25 แยก 1 แขวงและเขตสะพานสูงกทม ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มีนาคมนี้นะคะ โดยตลอดทั้ง 3 วันจะเริ่มพิธีในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีและจะเสร็จสิ้นเวลาประมาณ 20 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ล่าสุดนะคะแซนวิสาพัฒน์ ผู้ที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทได้โผล่ร่วมงานไว้อาลัยวันที่ 2 และกล่าวเพียงสั้นๆว่าอยากโฟกัสกับการส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย โดยที่ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ